สายเอ็นมันหมดจากกระปุกครับ ผมใช้สายเอ็นตัดหญ้าจากกระปุกออโต้แบบนี้นะครับ นี่สายเอ็นมันหมดไปแล้ว ก็เลย มาทำคลิปเกี่ยวกับการใส่สายเอ็นครับ นี่ผมซื้อมาจากร้านค้าออนไลน์นะครับ เป็นขนาด 3 มิลครับ ความยาว 15 เมตร เป็นแบบฟันฉลามครับ เขาเรียกว่าฟันฉลาม หรือเพื่อนๆจะเรียกแบบอื่นก็ได้ครับ แต่มันจะเป็นรอยหยักแบบนี้ครับ ก็ลองเอามาใช้ดูว่ามันจะตัดดีไหม วิธีการใส่ครับ ไปดูกันเลย เพื่อนๆก็ตัดออกมาประมาณ 2-3 เมตรนะครับ เมื่อได้แล้วเราก็ปิดลูกศรให้ตรงกับลายนี้ก่อน จากนั้นเราก็อย่ารูเลยครับ ดันเข้าไป ให้มันโผล่มารูนี้ครับ มาแล้วนะครับ นี่ แย่อยู่นานเลยครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเพื่อนก็ใส่แล้วจับกึ่งกลางให้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ให้มันเท่ากัน แล้วเพื่อนๆก็ ปล่อยเลย แล้วก็ บิดครับ ลูกศรเขาจะมีบอกไว้นะครับ เพื่อนๆจับ บิด จะสังเกตสายมันสั้นลงแล้วนะครับ ทั้งสองฝั่ง ใครชอบความยาวแบบไหนก็ตามใจชอบเลยครับ เรียบร้อยแล้ว แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ